ชื่อ UMA ครับผมชื่อ UMA เลยแล้วก็ AKA UMA นะครับผมทำ เพลงทำเป็นดนตรีดีกว่าจะว่าเป็น HIPHOP ซะทีเดียวก็ไม่ใช่แต่ก่อนก็มันก็เป็น HIPHOP อะเนาะแต่ว่าพอปัจจุบันเราก็ พยายามเอาเพลงของตัวเองเนี่ยไป อยู่ในแนวที่มันหลากหลายขึ้นแล้วก็ พยายาม จะเรียกว่ายังไงดีอะ มันมีความเจริญเติบโตทางทิศทางของดนตรีมากขึ้นหลังจากวันแรกๆเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับผม
ครับพี่
คือหาอะไรใหม่ๆทำสนุกๆไปเรื่อย
อย่างแรกเลยผมอยากรู้ว่าพี่พบเจอกับ HIPHOP ได้ไง การพบเจอกันครั้งแรกของ HIPHOP กับพี่
เอาจริงๆเลย จะพูดอยู่ตลอดว่าตอนเวลาไปสัมภาษณ์ที่อื่นนะว่า ผมเจอกับดนตรีได้เพราะดนตรีไทย ผมเจอดนตรีได้เพราะว่าผมดูหนังเรื่องนึงชื่อว่าเรื่องโหมโรงแล้วก็เริ่มเล่นดนตรีตั้งแต่หลังจากดูหนังเรื่องนั้นจบนั่นแหละก็มาเริ่มเล่นดนตรีไทยตอนที่เริ่มจริงๆเนี่ยมันไม่มี HIPHOP เข้ามาด้วยซ้ำไอ้พวกนี้คืออะไรไม่รู้เลยแล้วก็อยู่กับ ดนตรีไทยเนี่ย culture ของความเป็นดนตรีไทยเนี่ยอย่างถึงแก่นเลยที่เขาเรียกเด็กบ้านไปอยู่บ้านของครูเรียนดนตรีอะไรเหมือนในหนังเลยช่วงนั้นเหมือนในหนังเลยจน สักประมาณหลังจากเข้าไปเรียนโรงเรียนประจำผมเรียนโรงเรียนประจำเริ่มเข้าไปตอนประมาณป .5 culture ของในโรงเรียนเนี่ยเราเป็นเด็กดนตรีไทยเนาะแต่ว่าพวกพี่ๆที่เขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาจะมีฟัง HIPHOP กันบ้างมันก็มีหลายแนวมี emo มี HIPHOP มีร็อกมีป๊อปก็ตามเรื่องกันไปทีนี้ เรามาเห็นความน่าสนใจของไอ้ตรงเนี้ยด้วยความที่เป็นคนอยู่กับดนตรีไทยมาด้วยความที่เนื้อของดนตรีไทยหรือว่าอะไรก็ตามมันจะเป็น กราบกลอนโคลงฉันท์เป็นในลักษณะนั้นอยู่แล้วมีความคล้องจองของมันอยู่แล้วไอ้ในฝั่งของ HIPHOP เองหรือแรปเองมันก็ เป็นอะไรประมาณนั้นเหมือนกันก็เลยมีความสนใจขึ้นมาแล้วพอมันฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เหมือนทุกๆคนนั่นแหละฟังแล้วก็อยากจะลองทำบ้างแล้วพอฟังแล้วก็ได้ลองทำดูแล้วก็ มาทุกวันนี้ไปกันเรื่อยๆใช่
มีน้อยคนนักที่ น่าจะเยอะแล้วก็ได้ในสมัยนี้นะครับผมแต่ว่าณตอนนั้นมีน้อยคนนักที่จะ ออกมาแล้วอยากเป็นผู้ผลิตผู้ทำบ้างอะไรเงี้ยอะไรก้อนความคิดตรงไหนที่ทำให้คลิกแล้วรู้สึกในสมองว่า แต่เราทำบ้างสิ ของพี่มา
แม่งไม่มีอะไรยุ่งยากเลยมันมีแค่คนที่อยากทำคนหนึ่ง แล้วก็อะไรก็ได้แค่นี้ก็เป็นบีทแล้ววันที่อัดวันแรกไม่ได้อัดใส่ไมค์ดีๆด้วยซ้ำ อัดใส่เครื่อง MP3 อัดใส่อะไรเงี้ยขอแค่มีดนตรีออกมาฟังหรือว่ามีนั่นออกมาฟังแล้วให้มันพัฒนาสิ่งที่เราทำอยู่ต่อออกไปได้เรื่อยๆเรื่องของ quality เป็นเรื่องที่เชื่อนะว่ามัน ในสมัยนั้นมันต้องจ่ายตังค์เยอะมากมันไม่มีของที่ทำมาเพื่อ home studio หรือว่าอะไรเหมือนอย่างที่ทุกวันนี้เรา starter pack นะแล้วก็จบกันไปได้อัดเพลงได้มีเพลงเกิดขึ้นได้แต่ในสมัยก่อนเนี่ย การที่คุณจะมีเพลงดีๆเกิดขึ้นมาได้สักเพลงแม่งเป็นเรื่องของทั้ง โอ้ใครแต่งเนื้อวะเขียนเนื้อเป็นแล้วร้องได้ดีหรือยังร้องได้ดีแล้วไปอัดที่ไหนอัดยังไงที่ห้องอัดนั้นคนที่ทำเป็นยังไงบ้าง community มันค่อนข้าง แคบคนทำงานตรงนั้นจริงๆที่เราเข้าถึงได้จริงๆมันค่อนข้างน้อย ด้วยความที่เป็นเด็กด้วยเม็ดเงินด้วยอะไรก็ตามอะนะมันก็เลยกลายเป็นว่า เรื่องของ quality เนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่แทบจะไม่ได้สนใจเลยอย่าโกรธกันนะแต่ถ้าไม่ได้สนใจเลยจริงๆในเรื่อง quality ของของเพราะว่าเราแม่งจับต้องไม่ได้นะวันนั้นจริงๆอย่างเดียวที่แม่งจะขัดเกลาได้คือ quality ของตัวเอง skill ของตัวเองแล้วก็ค่อยๆแต่งทำมันขึ้นมาเรื่อยๆพอมันถึงโอกาสที่ เราเข้าไปใช้ได้มีโอกาสเนาะได้เข้าไปทำงานในจุดที่ quality ของของมันเพิ่มขึ้นไปได้ด้วยมันก็ส่งเสริมกันไปตามเรื่องประมาณนั้น
สำหรับพี่มาเนี่ย เป้าหมายสูงสุดของการทำเพลงของพี่เนี่ย คืออะไร ไม่ใช่สาเหตุว่าทำเพราะอะไรนะพี่แบบว่าอยาก
ศิลปินมีหน้าที่อยู่เพื่อสร้างงานศิลปะดีๆหนึ่งชิ้นจะไปก่อเกิดศิลปะอีกเป็นร้อยๆชิ้นซึ่งในร้อยๆชิ้นนั้นก็อาจจะมีดีๆสักหนึ่งชิ้นสองชิ้นเกิดขึ้นมาก็ได้ ไม่รู้นะแต่เราทำงานของเราเหมือนคุณเคยกินยาพาราปะ
ครับพี่
คุณรู้ป่ะว่าใครเป็นคนคิดยาพารา และคนคิดยาพารามันรู้ไหมว่ามันมีคุณกับผมที่แดกยาพาราเพื่อแก้ไข้อยู่ มันก็ไม่รู้ใช่ปะ
อืม
แม่งแค่ตั้งใจทำเรื่องของแม่งวันนั้นให้ดีที่สุดแล้วผลจากสิ่งที่แม่งทำก็ส่งต่อไปถึงคนอื่นต่อไปเรื่อยๆแม่งปั้นน้ำเป็นตัวที่เนี่ยมันกำหนดอะไรไม่ได้หรอกเธอถูกต้องไหมทุกอย่างแม่งคือการปั้นน้ำขึ้นมาเป็นตัวทั้งนั้นแต่ว่า คุณปั้นน้ำอะไรอ่ะปั้นน้ำดีปั้นน้ำเสีย น้ำที่สาดไปแล้วมันชื่นชูใจให้คนอื่นหรือสาดไปแล้วมันเปื้อน <laughs> ไปต่อทำให้กำลังใจในการ ไปต่อของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างสุดท้ายวันหนึ่งที่หนังเรื่องนี้จบหนังเรื่องนี้จบหนังของแต่ละเรื่องจบไปแล้วมาย้อนดูตั้งแต่ต้นถึงตอนจบจะมองเห็นเองว่า มันเป็นไปเพื่ออะไรเรื่องชื่อเสียงหรือเงินทองอะไรพวกนั้นมันก็เป็น เรื่องที่มันเข้ามา อยู่แล้วถ้างานมันดีสุดท้ายแล้วผมเลยไม่ได้ซีเรียสกับอะไรเลยนอกจากการทำงานของผมให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่ามันจะไปในทิศทางไหนเพราะว่า ถ้าคุณยังสนใจทิศทางของโลกคุณจะไม่สามารถสร้าง evolution ให้โลกนี้ได้คุณจะไม่สามารถที่จะทำงานใหม่ๆออกมาได้ถ้ายังยึดโยงกับความสำเร็จเก่าๆหรือการ มองกลับไปถึงวันข้างหลัง ในความเป็นจริงแม่งมีแค่ปัจจุบันปล่อยผ่านสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเพื่อเป็นแรงชูใจให้คนอื่นใช้ชีวิตและทำงานดีๆต่อไป อยากเป็นศิลปะมัน อยากเป็นศิลปินแม่งต้องอยู่เพื่อสร้างศิลปะมันมีอยู่เท่านั้น แล้วถามว่า เม็ดเงินหรือว่าอะไรก็ตาม ถ้าวันนี้คุณเดินมาชวนผมทำเพลง แล้วพูดกับผมว่าคุณอยากจ้างผมทำเพลง ผมจะบอกราคาที่คุณไปแตะมันไม่ได้เพื่อที่คุณจะได้มายุ่งกับอะไรที่ผมทำอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณถือเพลงดีๆเข้ามาสักเพลงหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าไอ้เหี้ยแม่งสร้าง อะไรสักอย่างให้คุณฟังได้ เรื่องเงินอาจจะไม่ต้องคุยกันเลยก็ได้ <laughs> ประมาณนั้น
พี่บอกว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่ HIPHOP ต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ฟังได้ไหมครับพี่ว่าแบบว่า ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรหมายความว่าสำหรับคนที่แบบมาฟังแล้วยังไม่ get ว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย
ผมจะชี้ว่ายังไงดีล่ะ หลายคนต้องการเอาความเป็นไทยหรือต้องการเอา culture ของไทยเนี่ย ออกไปให้คนรู้จักออกไปให้คนได้ยิน แต่ว่าการเอานำเสนอมันออกไปอย่างแนบเนียนที่มันไม่ใช่การยัดเยียดให้เขาฟัง ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมันเป็นอะไรที่ ยังยากอยู่ในวันนี้ในความคิดของผมนะ เราอยากได้ดนตรีที่ โอเคคุณผมต้องการดนตรีที่แม่งมีซอประกอบมี ระนาดประกอบมันต้องการมีไว้ไทยมา ประกอบไอ้ตัวนั้นเข้าใจหมดเลยว่าคุณต้องการอะไรยังไงออกมาบ้างแต่ว่าการนำเสนอหรือการ blend มันรวมกันให้มันเป็นงานก้อนเดียวที่แม่งกลมกลมกลมกล่อมจริงๆเหมือนแกงสักหม้ออย่างนั้นมันเป็นเรื่องยากสำหรับ งานของที่นี่อยู่ เพราะสุดท้ายแล้วอย่างงานที่ผมทำผมพยายามเอาลูกที่มันเป็นไทยจ๋าของผมมาออกไปให้โลกเห็นก็จริงออกไปให้ทุกคนเห็นก็จริงแต่ว่า ผมจะแอบใส่ลงไปแต่บางทีคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกนั้นมันเป็นลูกอะไรอย่าง improvise ในบางเพลงแม่งเป็นลูกเอื้อนหรือว่าเสียงเครื่องดนตรีบางชิ้นมันเป็นลูกเอื้อนของผมเองที่ผมเอาไปกลับเฟก <laughs> หรือเอาไปใส่แบบเอฟเฟกต์ให้ sound แม่งแปลกไปจากเดิมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็นำไปประกอบซึ่งลูกในนั้นน่ะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนเล่นดนตรีหน่อยคุณก็จะรู้จัก pentatonic เนาะมันก็จะเป็นลูกอะไรประมาณนั้นนะกลับไปกลับมามันเป็นการย่อแล้วก็ขยายซูมเข้าซูมออกในรายละเอียดของเพลงที่คุณทำประมาณนั้นครับมัน เหมือนเอาสิ่งที่เรามีมาแล้วไม่ใช่แบบ ตัดแปะแม่งเฉยๆผมสร้างความกลมกลืนในชิ้นงานของผมหรือ culture ที่ผมได้รับมาด้วยทั้งความเป็น HIPHOP และความเป็นไทยเดิมในตัวเองเนาะประมาณนั้น
ก็จะมีคนประเภทที่มีความเป็น HIPHOP อยู่ในตัว แต่ว่าก็แบบจะเอาเพลงของตัวเองไปผสมผสานกับอย่างสิ่งนู้นสิ่งนี้บ้างก็คือเราไม่ใช่เรา HIPHOP 100%แต่เป็น HIPHOP ลูกผสมหรืออะไรก็แล้วแต่
มีคนเจ๋งๆคนหนึ่งเคยบอกผมว่าถ้ายังก้าวข้ามแนว ที่ตัวเองเชื่อมั่นยึดถือไม่ได้ยังเป็น HIPHOP ยังเป็นป๊อปยังเป็นร็อกยังเป็น deathcore เป็นอะไรก็ตามคุณไม่มีทางพบความเป็นตัวเอง คุณยังไม่ละทิ้งความเป็นตัวเองคุณพบความเป็นตัวเองไม่ได้หรอกคุณไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่แม่งเป็นความ unique จากข้างในจาก power ของคุณจริงๆมันคืออะไรเพราะคุณยังมีกรอบมี การตีเส้นให้กับองค์ความคิดหรือว่าแนวทางในการกำเนิดงานอยู่มันยังเป็นเรื่องที่ต้องขีดเส้นมีการวางอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งในความเป็นจริงแล้ว มันก็ทำงานกันแบบนั้นนะเนาะเอากลองแบบนี้เป็นล็อกกลองแบบนี้เป็น HIPHOP synth แบบนี้เป็นโน่นนี่นั่นมีเยอะแยะเต็มไปหมดคนถาม UMA ว่า UMA ทำเพลง แนวอะไร เคยนั่งคิดเหมือนกันนะว่าตัวเองทำเพลงแนวอะไร แล้วก็ได้บอกไว้ว่าทำเพลงแนว UMA ครับเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร สุดท้ายแล้ว มันก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ่ายภาพผมยกกล้องขึ้นมา เล็งจัด compose ของกล้องของภาพแล้วถ่ายแกล็กแต่ผมยกมือถือขึ้นมาแล้วปึ๊บถ่ายแกล็กภาพที่มันออกมา คุณจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่อะไรที่แม่งมีวิธีการแม่งจะนำไปสู่ทางที่มันดีกว่าได้จริงๆไม่ใช่ความซ้ำซากหรืออะไรพวกนี้
ถ้าหากว่า มีคน DM ทักเข้ามาหาพี่ ว่า เฮ้ย อยากจะเริ่มฟังเพลง HIPHOP ดู พี่มีคำอะไรแนะนำให้เขาบ้าง
ลุยเลย
<laughs> อย่ารีรออย่ารอช้า
ลุยเลย ใช่ลุยเลยวันแรกที่ผมเข้ามาทำเพลงอ่ะ ผมไปอัดเพลงอยู่ห้องอัดหนึ่งแถวๆเนี้ย แล้วก็ไปถามเขาว่าถามแบบเด็กๆเลยนะถามว่าพี่ครับถ้าผมอยากจะมีชีวิตที่เป็นศิลปินเนี่ยอยากทำงานอยากหากินกับอาชีพศิลปินเนี่ย ผม ต้องทำยังไงครับแม่งนึกแป๊บหนึ่งไอ้ที่คนเขาก็นึกแป๊บหนึ่งแล้วเขาแก่กว่าเรามากแล้วเขานึกแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็บอกเราว่า อย่ามีอีโก้ ผมฟังเพลงทุกแนวผมฟังหมอลำผมฟังไทยเดิมผมฟัง เฮียนสารพัดลุยฉุยแฉกที่จะฟังไหมไทยก็ฟังหมดทุกอย่างที่มันเป็นเพลงมันมีเสียงมันอย่าอีโก้อะ <laughs> เก็บแม่งให้หมด คุณแยกแยะได้วันหนึ่งที่ คุณมีทัศนะที่กว้างขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันคุณจะสามารถหยิบทุกอย่างที่คุณได้มาเอามาใช้เกิดประโยชน์ได้ทุกอย่าง
สุดท้ายแล้วมองกล้อง ขายของขายตัวเองหน่อย
ปาร์ตี้เราชื่อซูซูเนาะ
อ่า
ยังไงวันที่20เท่าไหร่นะ25 ถ้าเกิดว่างก็มานั่งฟังเพลงกันนะครับมีหลายๆคนมา
25
ร้องเพลงให้ฟังเนาะแล้วก็ UMA ด้วย UMA จะมาร้องเพลงให้ฟัง รอบนี้จะเอาวงอะคูสติกมาเล่นให้ฟังชิวๆเนาะมานั่งชมวิวชิวๆแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆกันนะครับผม เนาะ
ครับพี่
แล้วถ้ายังไงมีโอกาสพบกันครับบ๊ายบาย
มาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ